เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Dmystery คนเดิมคนดีนะครับ และวันนี้ก็จะอยู่กับเกมเอ่อ Laundry Night นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าก็ติชมก็ได้นะ คือเราจะได้รับบทเป็นคนที่จะมาซักผ้าหยอดเหรียญตอนกลางคืนนะครับ และทีนี้ไอ้ร้านซักอบแห้งเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับ ในเวลาหลังเที่ยงคืนขึ้นไป ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลังเที่ยงคืนเนาะเออแล้วทีนี้มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกันในร้าน ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ฉะนั้นเราก็ไปเล่นกันเลย มาดูกันว่าเราจะเจอกับอะไร เอาละครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Let's go เอาละมาดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง นี่ มีตู้ขายขนม ตู้แลกเหรียญ แล้วก็บอร์ดการ์ด ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาผ้าที่อยู่ในตะกร้าเนี่ย มา วางไว้ก่อน เปิดออกมาปุ๊บ ยัดผ้าเข้าไป น้ำยาซักผ้า กรอกเข้าไป ในที่สุด สุดท้ายแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ทำการซัก การแลกเหรียญมา ก็หยอดโบ๊ะเข้าไป จะทำแบบนี้กับ กองผ้าที่เหลือ ระหว่างนี้เราก็นั่งรอ เราสามารถแลกขนมได้ไหม โอ้ ได้ซองขนมด้วย ลองกินหน่อย ว้าว รสชาติไม่เลว บาร์บีคิว ออกข้างนอก โอ้โห มืดตื้อเลย ดูเหมือนว่าจะเป็นร้านซักผ้าในยามค่ำคืน และห่างไกลจากผู้คนพอสมควรเลย ตู้นี้เสร็จแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค ผ้ามานี่ ต่อไปก็จะเป็นการเออ ต่อไปก็เป็นการปั่นผ้าแห้ง น่าจะใช่นะ โอเคเราเปิดรอ เฮ้ย ใจเสียงออดดัง ครบทุกอัน ก็ยัดผ้าเข้าไป ปิดฝา นี่ก็มายัดไปอีก ทีนี้เราก็รอแค่ให้ผ้าปั่นให้เสร็จ เอ๊ะ อะไร เครื่องปั่นผ้าอันนี้หยุดให้บริการ ใส่ตู้นี้จะเสียนะฮะ เขาเลยปิดไว้ จำได้ว่าข้างนอกมันมีน้ำตู้กดน้ำด้วยนี่นะ ลองไปเดินดู รถคนนี่ อู้ น้ำดื่ม อ่า สดชื่น อยากจะกินลิโพมายี่สิบขวด ตรวจยุงเข้า คนมีประสบการณ์ในการซักผ้าตอนกลางคืนไหมครับ ถ้าใครมีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ ผมอยากฟังมากเลยว่าทุกคนมีประสบการณ์แบบยังไง หรือว่าไปเพลงมันก็เพราะอยู่นะ เย้ย โอเค ผ้าก็แห้งแล้ว หลังจากนั้นก็เอาผ้าไปที่รถ โอ้ ผ้าไปนี่ จับซะก่อน แดม ข้างนอก มาทิ้งซะเลย อืม อันนี้ก็เรียบร้อย ผ้าสะอาดเหมือนใหม่ ใส่รถเข้าไป โอเคครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าลืมอะไรอยู่ในร้านหรือเปล่า เฮ้ย เหี้ย เอ๊ะ เอา ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชม ล็อก เอ๊ะ ฮะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆที่โน้ต เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เพลงดับไปแล้ว อะไรวะ อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โห ตกใจสองรอบเลย เครื่องปั่นผ้า ฝามันเปิดอยู่อะ ต้องไปเช็คดู เฮ้ เฮ้ย เออ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้โน้ตเนี่ยมันบอกว่า มันเป็นเหมือนบันทึกของคนที่เคยมาใช้บริการร้านเนี้ย แล้วบอกว่าพวกเขาได้พบเจอกับผู้หญิงปริศนาอยู่ข้างนอกร้าน บางคนก็คิดว่าเป็นคนจรจัด แต่บางคนก็คิดว่าเป็นผี แต่ประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้ ไอ้คำสีแดงที่เขาเขียนไว้ข้างล่างอ่ะ เขาบอกว่าอย่าอยู่คนเดียวหลังเที่ยงคืน ไม่งั้นเธอจะมาหาคุณ เนี่ย ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันคือใคร เออ แต่ว่า เออ เฮ้ย จำได้ว่ามัน มันบอกว่ามันเสียไม่ใช่เหรอ มันหยุดให้บริการมาแล้วอะ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วมั้ง เฮ้ย ปิด ไม่ค่อยดีว่ะ เอ๊ะ โอ้ ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชม เอ่อ มันเปิดได้ไงวะ เดี๋ยว มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย หือ เฮ้ย เหี้ย โอ้ โดนจ่าใส่หน้า เออ โอ้โห ไฟ ไฟดับ เย้ย เฮ้ย ผี ผีสาวชุดขาว เชี่ย มันจะมาหากูไหมเนี่ย เออ โอ้โห บรรลัยไส้แล้วครับท่านผู้ชม ออกไปนอกกัน โทรศัพท์ใช้การไม่ได้อะ แถมหมอกก็หนามาก ไม่สามารถขับรถไปได้ ดูเหมือนว่าจะมีโทรศัพท์เก่าๆที่หลังร้าน เอ๊ะ จริงเหรอ หลังร้านเนี่ยนะ มองเห็นแล้ว โอ้โห หายแล้ว เอาละ ก็ต้องเข้าไปดูกัน เย้ย เฮ้ย เออ นี่มันผีโปรตุเกสโอ้โห อุ้ย ขนลุก นี่อะไรอ่ะ มีบันทึกด้วย เย้ย ก็จาดอยู่นั่นแหละ ดูเหมือนจะเป็นโน้ตที่บอกว่า มีกุญแจ เขาห้ามเปิดถังขยะ และเหมือนว่าเฉพาะผู้จัดการเท่านั้น เอ๊ะ มันแปลกๆโอ้โห และของแม่งก็ปาไม่หยุดเลย อ้าว นั่นไงโทรศัพท์ โอ้ อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ผีตัวเลย ไฟ ไฟมี ไฟอะไรวะ ผีไปทำกุญแจตกไว้ เหมือนจะให้เปิดอะไรสักอย่าง แต่ก่อนอื่นโทรศัพท์ โทรศัพท์ เฮ้ย โทรศัพท์ไม่ติด เอ๊ะ นี่ไงกุญแจ เอ๊ะ กุญแจนี้จะเป็นประเด็นว่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นถังขยะ อันนี้เหรอ เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้กระดูก เอ๊ะ หัวเราะให้ด้วยวะ อ้าว โอ้ จบแล้ว อุ้ย ขนลุก โอเค ทุกคน เอาละครับ สำหรับเกม Laundry Night ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัวเป็นเกมสั้นๆที่ทำให้ผมสะดุ้งได้ แต่ว่าอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่ ตอนท้ายมันก็จบแบบงงๆนิดนึง แต่จากการคาดการณ์ของผมก็คืออาจจะเป็นบางทีเจ้าของร้านเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระดูกที่อยู่ใน ถังขยะ อ่า อาจจะเป็นเหมือนการคอตก กันอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร เพราะ ในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้บอกด้วย แต่มีเพียงแค่ว่าเหมือนจะซ่อนกุญแจไว้ แล้วบอกว่าเฉพาะผู้จัดการเท่านั้น โอ้โห แล้วผมก็แปลผิดว่าเป็นพนักงานเท่านั้นด้วยนะ เออ เออ จะช่างมันเถอะ โดยส่วนตัวผมว่าสนุกดีนะครับ ไม่ได้ยาวมาก แต่ก็พอแบบทำให้สะดุ้งน่ากลัวได้เหมือนกัน <laughs> ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมกันด้วยเนาะ ที่ผมหายไปนานไม่ใช่เพราะอะไรครับ โปรแกรมอัดมีปัญหา ผม ผมอัดคลิปไปแล้วมันแบบเสียงมันจะ แตกๆซ่าๆ ผมไม่รู้ว่าผมตัดออกมาเนี่ยตอนนี้เสียงมันจะรบกวนซ่าๆ หรือไมค์มันจะช็อตหรือเปล่า ถ้าไมค์มันช็อตหรือมันอะไรก็ผมก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมแก้มันแก้มันหลายรอบแล้ว แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรผมก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมเนาะ จะเอา เกมมาเล่นอีกเยอะๆเลย เล็งไว้หลายเกม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมจากช่องผม แล้ววันนี้ผม Dmystery ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเกมต่อไป ใครที่กำลังซักผ้าอยู่ตอนกลางคืนนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดี เดี๋ยวเจอผีชุดขาวแบบผมมาหาแล้วกันนะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย ปิ้ว